เราได้หาลือกับสคบอนะครับธุรกิจอย่างนี้เราก่อนทําเราก็ไปที่สคบอแล้วก็น,นําแผนหาลือกับสคบให้รู้ว่าเฮ้ยธุรกิจเราเนี่ยเข้าขายธุรกิจขายโกงไหมเหมือนกับเรียวเหมือนกับปีเดียที่ผมเคยทำสคบตอบอตอกลับมาธุรกิจน,นี้ไม่เข้าขายที่เป็นขายโกงทำไมครับ เพราะกฎหมายขายตรงจะมีอยู่สาประเด็นที่จะต้องขออนุญ,ญาตอันที่หนึ่งคือเรื่องของบริษัทบริษัทจะต้องจดทะเบียนถูกต้องมีใบทะเบียนพาณิชย์หลัต่างถูกต้องและอันที่หนึ่งถามว่าเราจดถูกต,ต้องมีเรามีเอกสารครบละอันที่หนึ่งเราเข้าขายแต่พอข้อสองเขาดูที่ตัวสินค้าสินค้าที่จะต้องเข้าขายที่จะต้องขอใบอนุญาตจากสองข้อในกันเราต้องกินก็คือสินค้าที่เป็นประเภทอุปโภคบริโภค ็คือสินค้าที่มันจะต้องมีผลกระทบต่อผู้บริโภคกินเข้าไปแล้วมันจะรู้สึกยังไงมันจะแพ้ไหมมันจะโคตรคุณภาพมันมีออยไหมจะมีนังนนีนี้ไหมสินค้าต้องเป็นอย่างนั้นมันถึงจะเข้าขายเนื่ยไหที่คุ้มของผู้บริโภคแต่ของเรามันเป็นแอะทามบริการเหมือนกับของเหลวแอะทามเนี่ยไหเพราะตัวสินค้าไม่เข้าขายอันที่สามผู้จาหน่ายอิสระถ้าธุรกิจที่มีผู้จําหน่ายคือคือซื้อสินค้าในราคาสมาชิก แล้วไปขายให้กับผู้บริโภคในราคาขายปลีกอันนั้นแหละครับเข้าขายที่จะต้องจดทะเบียนสคบก็คือต้องมีผู้จาหน่ายสระของเราไม่เข้าขายเพราะฉะนั้นสคบตอบก,กลับมาว่าธุรกิจนี้ไม่ใช่ธุรกิจขายจรไม่ต้องยื่นขอต่อสคอบไปดูกฎหมายข้ออื่นกฎหมายฟ้องเลย กฎหมายระดมทุนที่ไหนครับกองป้องปรามการเงินนอกระบบกระสรวงการคลังเราก็ไปที่กองป้องปรามการเงินนอกระบบนำเอกสารไปให้เขาดูถามให้แน่ใจการที่จะเข้าขายระดมทุนหรือการฟอกเงินหรือแชร์ลูกโซ่ก็คือการที่บริษัทตั้งขึ้มาแล้วเรียกเก็บค่าสมาชิกนะครับ แล้วก็รายได้เกิดจากการที่ต้องมีสมาชิกใหม่ตลอดเวลาอันนี้เข้าขัาแชร์ลูโซโดยเอาเองินจากคนใหม่มาจ่ายคนเก่าเรื่อยะไปเรื่อยๆแชร์ลูโซของเรามีแหล่งรายได้ชัดเจนก็คือการเติมเงินเพราะเรามีที่มาของรายได้ว่าทุกคนบริโภคก,ก็คือเติมเงินลและเรามสีส่วนลดที่ได้มาจากโอเปอเรเตอร แล้วเอามาจ่ายเป็นรายได้ในแผนเพราะ,ะนั้นของเราจึงไม่เข้าข่ายที่เป็นแบบแชลโซ่ระดมทุนไหมทุกคนเอาเงินมาให้กับบริษัทบริษัทสัญญาว่าภายในสามเดือนบริษัทจะจ่ายเงินปานผลให้คุณเดือนละเท่านั้นเดือนละนี้ซึ่งเกินกว่าดอกเบี้ยนธนาคารอย่างนั้นเขาเรียกว่าระดมทุนใชไหมแต่ของเราไม่ได้สัญญาแบบนนะั้นเราจะต้องมีการขยายเครือข่าย นึออกไหครับเพราะนั้นทั้งหมดทั้งปวงของเราจึงเป็นธุรกิจเหมือนธุรกิจเติมเลและเราเอาเงินที่ไหนล่ะเอาเงินที่มันเคยตกอยู่ที่เซเว่นเขาก็้งธนาคารเอามาปันจากคืนให้กับสมาชิกเพราะนันเราจึงแตกที่มาเพราะนั้นเราจึงไม่เขาขายทั้งธุรกิจขายตรงแล้วก็ไม่ใช่แชร์โซแล้วก็ไม่ใช่ธุรกิจรละดมเงินและนั่นคือข้อดีของเรา ที่เมื่อเราไม่เข้าขายที่เราเป็นขออนอุญาตใบอนุญาตสอสอแล้วไม่จํากัดอาย <c oughs> ุจะจ่ายวันไหนก็ได้อ <c oughs> จริงไหมจะจ่ายวันต่อวันก็ได้ <c oughs> อย่างเงี้ยมาแล้วแต่งเงี้ยเหมือนผมจ้างคนทํางานผมมีสิทธิจ่ายค่าแรงรายวันก็จ่าย <c oughs> ไม่ต้องกานะครับเพราะ <c oughs> านั้นนะี่คือสิ่งที่รายละเอียดทั้งหมดนะครับ